เพราะอย่างนี้นะคะเน่ถึงทุกคนคงจะไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเน่ถึงมีโซน่าเป็นไอดอล
อะไรนะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไอดอลเรื่องการร้องเพลงนะคะ เรื่องความซน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเพิ่มอะไรกันไหมคะ
เราไปข้อ6กันดีกว่า
พอแล้วมั้งเกม
รู้สึกว่าเราย่อยเกมเยอะมาก
ไปข้อหก
อืมอืม
ข้อหก ใครกรี๊ดเก่งสุด
ดูเซีย
จูเนียร์
ให้ลูซี่เลย
ใคร อ่ะใครชื่อลูเซีย
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นข้อที่หกแล้วนะโนเนีย
คุณ อ๋อชื่อนูเนียใช่ไหมคะ
ชื่อนูเนีย
โนเนียข้อหกไม่ใช่ลูกศร
อ๋อ
นูเนียฮัลโหล
ใครอ่ะ
ยานแม่เรียกนูเนียงยานแม่เรียกนูเนีย
ใครคือนูเนียใครคือลูเซีย
แต่ว่า ล่าสุดคุณลูเซียก็แบบโปรโมทช่องตัวเองด้วยคำว่านูเนียไปแล้ว <laughs> จะได้จำได้
ใช่นูเนียใช่
ใช่
นูเนียซีเอส
นูเนียซีเอส
นูเนีย CH
นูเนีย
NUNIA
นูนูนูเนีย
เปลี่ยนชื่อค่ะเราอะ
CH
คนรู้ไหมการที่ทุกคนเรียกนูเนียนูเนียมันทำให้ลูเซียไม่สามารถเรียกชื่อตัวเองได้ตั้งเดือนหนึ่งเลยนะ
และ
แต่ว่ากูไม่เคยเรียกลูซี่ว่านูเนียเลยนะ
จะกลับมา เรียกแบบเดิมไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วพอมันเป็นงาน official ของทางการลูเซียเรียกชื่อตัวเองไม่ได้ทุกคนจะรับผิดชอบยังไง
โอ้โห <laughs> ยิ่งใหญ่ ต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีเหล้าสีเหล้า
นี่มันอะไร นี่มันอะไรกันเนี่ย
เออพูดถึงเรื่องสีทุกคนเคยร้องเพลงตดเป็นพิษไหม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
นั่นคืออะไรอ่ะ
อาตะกี้ถึงไหนนะ
คิดถึงที่สุด
ตดเป็นพิษ
ถึงตดเป็นพิษ
ตดเป็นพิษ
อ๋อตอนเป็นพีช
ตดเป็นพิษ
ตอนเป็นพีชร้องไงร้องไงร้องไงตอนพีชร้องไง
ไม่รู้อ่ะต้อง search อ่ะ
ยังไงอ้าว
ฉันก็ร้องไม่เป็นเหมือนกัน
มันเป็นไอ้นี่ให้อยู่แล้วมันเป็นวรรคให้อยู่แล้วอ่ะ
กูก็ร้องไม่เป็น เป็นวรรคให้อยู่แล้วด้วย
อืม
เป็นวรรคให้อยู่แล้วไหนลองให้ฟังสิ
อาเสิร์ชแป๊บ
ตดเป็นพิษ
แน่ใจนะ
อืม
พูด
พูดมาแล้วต้อง ไปต่อ
Oh my god
ใช่
ไม่เป็นเพลง
เราเกิดมาแล้วเราต้องไปต่อแล้ว
ไม่เดี๋ยว
เราหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้
ได้
อะไรอ่ะตดดัง ตดดังปิดอะไรเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะเดี๋ยวนะกำลัง search อยู่อ๋อมันเป็นเพลงกีฬาสี
ใช่ใช่
ใช่นี่เจอแล้วเจอแล้ว จดบันทึกสี ชาวตูดพิชิต ตดดังปิด
อ๋อ
<laughs>
โอเคสีเป็นลมอ๋อ
สีอะไรเป็นลม
มันคือเพลงโดเรมอนป่ะ
ฮะ
ฮะ
ใช่เพลงนี้ป่ะสุดอ้างว้างสตีฟเดวิดใช่ป่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไรอะ
ตดดังปิดโดเรมอนเป็นลมไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
อะไร อะไรอะไรอะไร
โดเรมีควากิตามาดม
โอ้สี จุด
ใช่ไหม
จุดควักขี้เต่ามาดม
โดเรมอนเป็นลม
สีเป็นลมเพราะขี้เต่าเป็นพิษ
ใช่มันเป็นโดเรมอนเขาคงเคยได้ยินเวอร์ชันโดเรมอน
โอ้ เพลงอะไรอ่ะ
โลกนี้มีอะไรใหม่ๆให้ค้นพบทุกวันเลยนะคะ
ถ้าปูไม่มีไลฟ์ถ้าปูไม่มีไลฟ์กีฬาสีปูจะไม่รู้ว่ามีเพลงแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้เนี่ย
ใช่
ลูกจะแก้แค้นในอันดับนี้
อันดับ
อันดับที่ 7คือใค่รซนที่สุด
โซน ที สุด
อุ๊ยใครเหรอคะ
โซนา
โฮคุโฮคุเลยโฮคุแน่ๆ
จริงๆจริงๆอันเนี้ยคือป๊าป๊าคิดมาแล้ว
ฮะ
ว่าคิดมาแล้วว่าชื่อเนี้ยเหมาะกับ โซนี่ที่สุด
ใช่ใช่
อะไรแล้ว
ใช่
โซนน่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อ่านว่าโซนา
อ่านว่าโซน
โซนอะ
อ่ะโซนอ่ะ
มันอ่านว่าโซนอาซูนิกาตริกซ์ อย่างนี้
โอ้โห โอ้ accent 100 เต็ม 10 100 เต็ม
โซน
10ไปเลย
โส
ขนาดโซ
นี่
น
นิก
กระเดียนะ
า โสนาสูนีกติก
โสนาสูนิ
ใช่ล่ะ
อ๋อ
กระติก
ไปทำงาน
โซนิกา
ใครก็ไม่รู้นะโซนซนน่ะอืม
ใครโน้
ใช่ซนมาก
ซนมากเลย
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้น่าติที่สุดเลยล่ะ
ใช่ตอนแรกที่เจอกันก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้หรอก
ตีได้ไหม
อะ
อืมใช่ใช่ตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าเป็นคุณวานร้องเพลงเพราะที่เล่นกีตาร์เป็น
อ่า
ต้องเรียบร้อยแล้วก็มีความเป็นกุลสตรีสุดๆไปเลย
ใช่
อ่าก็เป็นอยู่นี่คะ
ใช่
จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง
วันวันไหน
วันที่เล่น Minecraft
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิต <laughs> อยู่มาวันหนึ่ง
เขาสนุกแหละกับไมค์ครับ
เพราะอย่างนี้นะคะเน่ถึงทุกคนคงจะไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเน่ถึงมีโซน่าเป็นไอดอล
อะไรอะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
ฮ่า
ไม่ใช่ไอดอลเรื่องการร้องเพลงนะคะเรื่องความซนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ